โอเค งั้นก็เราต้องไปหาดินปืนใช่ไหมเมื่อกี้ไอโซเลนบอกว่าให้เราไปหาดินปืน ลองหาดูหน่อยเปิดมา มีอะไรไหมในนี้ อะไรอะดินปืนเปล่าเมื่อกี้ ดินปืนใช่ไหมเออดินปืน บอกหน่อยสิว่าใช่ดินปืนเปล่าไม่บอกเลย <laughs> ตกลงว่าดินปืนโอเค ดินปืนได้มาสี่อัน คือเราต้องไปรวบรวมดินปืนมาให้หมดใช่ไหมโอเคแอ็กเซลอ่ะว่าไงโอลิเวีย
I mean, it would be really handy to have glowstone dust.
อืม
But it would be so cool to finally have my very own spider eye.
อืม นี่กำลังหาของอื่นอยู่เหรอ
Big decision.
เอ
I'll leave you to it.
อ อ๋อไปหาของที่เอาไว้ทำหรืออะไรเหรออันตามสบายเลยครับผมจะเอา spider eye หรืออะไรก็ตามแต่ต้องการเถอะครับนะ <laughs> เราจะไม่ยุ่งแอ็กเซลนั่งหงอยอะไรเนี่ยฮะ จะ ได้ของไง
Are you in paradise or what?
เป็นไร
Honestly,
เออจริงเหรอ
I'm wondering what right now.
ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรไม่ค่อยได้เท่า
All this power went straight to my head,
ไหร่อ่ะ อื มพลังมันเข้ามาในหัวฉัน
and then I got a head rush. Now I'm too overwhelmed to take anything.
นี่ ตอนนี้ฉันถูกโอ้ ยอยากจะเอาทุกอย่างเอาไม่
Stay strong, Axel.
I'll try.
ได้เลย พยายามทนหน่อย พยายามแล้ว อะไรมึงอยากได้ของอย่างนั้นเลยอะฮะมึงอยากได้ของคนอื่นเขาอย่างนั้นเลยอะฮะเอ็กเซลแค่กูบอกไม่ให้จะตายใช่ไหม ตอน part ที่แล้วผมบอกไงว่าเฮ้ยไม่ให้เว้ยจะเอาแค่ดินปืน มันหงอยเลยฮะ
See anything you want, Rube?
รูเบนเจอที่อะไรต้องการไหม
Just because everyone else is grabbing stuff doesn't mean you have to, too.
อืม ถึงแม้ว่าทุกคนเขาจะเก็บของอะไรบ้างก็นายไม่ต้องไปเก็บก็ได้เออ ช่างเหอะไอ้พวกนี้มันอยากได้ของ เราบอกแล้วว่าห้ามทำไงแต่มันจะทำก็ทำต่อไป <laughs> มาแล้วก็รวมๆดินปืนอย่างเดียวใช่ไหมนี่ดินปืนเพียบเลยอาชีพเราเก็บแต่ดินปืนจริงครับผมนะใช่ เราเป็นเจสซี่คนจริง ผู้ที่ยึดถือแต่ภารกิจอะไรวะเนี่ยปุ่มอย่าเพิ่งกดแล้วกันคุยกับคนอื่นกันว้าคุยกันอยู่วะไงลูคัสเกเบ
You both doing okay?
รียล ทั้งสองคนเป็นไงบ้าง
It's gotten really bad.
มันแย่มากเลยตอนนี้
Part of me is hoping that
เออส่วนหนึ่งในใจฉันก็หวังว่า
bomb the Wither Storm, the sickness will just
พอระเบิดมันระเบิด storm ได้แล้วไอ
dissipate.
การป่วยนี้จะหายไปนะ
I must confess,
ก็อืม
I have a similar hope.
ก็ต้องทำระเบิดก่อน
Well, it makes sense, doesn't it?
อื มทำระเบิด ให้ได้ก่อนอืม
Let's just focus on building this crazy bomb.
ทำระเบิดได้แล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ว่าคาดคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมก็คาดหวังต่อไปแล้วหีบสมบัตินี้เปิดได้ปะไม่ได้โอเคงั้นก็ว่ากันแล้วจะเอาเท่าไหร่อ่ะกันจะเอาดินปืนสักเท่าไหร่ลูคัสก็กังวลผมนะเอ้ยจะได้ไหมเนาะก็ไม่รู้อ่ะถ้าเกิดเออสมมุติว่าวิสตอม Wither Storm ที่มันเป็นต้นเหตุของโลกนี้ตายไปแล้วมันจะหายไหมลูคัสก็กังวลอยู่แต่ถ้าเกิดโลกไม่หายทำไงลูคัสก็ต้องรู้สึกลูคัสก็ต้องรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบเกเบรียลไปตลอดกาลเลยป่ะถ้ามันป่วยแล้วมันจะตายอ่ะลูคัสนี่ต้องอยู่รักษาไปตลอดชีวิตเลยป่ะวะจะเป็นอย่างนั้นเลยป่ะไม่มีใช่ไหมมีแต่ปุ่มนี่อย่าเพิ่งกดแล้วกันเดี๋ยวไปหาดูที่อื่นกันอันนี้เอาไปแล้วอืมเดี๋ยวมาด้านหน้าได้ไหมหน้าไม่ได้อะงั้นผมต้องกดปุ่มไปแหละทางนั้นโอเคเช็คให้แน่ใจก่อนนะผมจะไม่พลาดอะไร ลูคัสก็เป็นห่วงเกเบรียลมาก <laughs> จ้องอยู่ได้เออจ้องมากเดี๋ยวก็ท้องหรอกใช่ไหมคนไม่ใช่ประกัด <laughs> กดซะ มีห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะโบอ๋อมันกว้างอยู่ นี่อะไรอ่ะ รถอ๋อ รถไฟอ่ะ จะเรียกว่ารถไฟก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รถรางเออรถราง มั้ง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรรถที่มันอยู่ในเมืองแรกแบบเนี้ยรถรางปะ ว่าเท่ดีเนาะอืม
Hey, Soren!
เฮ้ยโซเลน
Jesse!
เจสซ
I think I've almost got enough gunpowder now.
ี่ ฉันคิดว่าเราน่าจะดินปืนพอแล้วนะ
Glad to hear it. And Jesse, I am sorry for not keeping this place as organized as I should.
เออโอ เคงั้นก็โทษ ทีนะที่ อืม มาอยู่ในสถานที่
It's very embarrassing.
แบบนี้มันไม่ค่อยจะรกเท่าไหร่อะแต่ว่าค่อนข้าง น่าอายอยู่
And this is my Super T N T.
นี่ คือซุปเปอร์ ที เอ็น ที ของฉันว้า
Wait,
ระเบิดพิเศษเหรอ
I thought Super T N T was the Formidable.
อ้าวซุปเปอร์ ที เอ็น ที นี่ว่าอ่าเดี๋ยว อืม
Of course not.
งั้นก็มา สร้างฟอร์มิดิบี
They're two completely different words, aren't they?
เร็วเออ เอาอันนั้นมาสร้างฟอร์มิดิบ อม
Let's build us a Formidabomb.
สร้างฟอร์มิดิบอมเร็ว
Yes, let's build away.
ได้งั้นก็สร้างเลยก็สร้างสิอืม
Um,
เออแล้ว
how do we build us a Formidabomb exactly?
สร้างยังไงครับ พูดอยู่ได้จะสร้างสร้างยังไงครับ
Do we just combine this with the gunpowder?
เรื่องเราจะเอามารวมกับ
Well, the crafting recipe is quite simple, really.
ดินปืนจบเลยเหรอ อืมก็ วิธีการสร้างก็ค่อนข้างจะ
Super T N T in the middle
simple อยู่นะฮะเหรอ
and gunpowder all around.
เอา ที เอ็น ที ไว้ตรงกลางแล้วก็ให้ดินปืนอยู่รอบๆเอาง่าย
No,
จังแค่นั้นเองเหรออะไรอะไรอะทำไมอะ
no, no, no. The ingredients are highly unstable. Even putting them in close proximity to each other is a risk.
ฮะ อ๋อมันค่อนข้างจะมีการเสี่ยงอยู่ถ้า
Okay.
ผสมพลาดเดี๋ยวมันตู้มเหรอ
We may not have the Formidabomb yet,
อื ม
but at least we finally have the ingredients to build one.
อย่างน้อย เราก็มีวัตถุดิบพอที่นี่
Progress.
อืมโอเค
And now that we have them,
ทีนี้พอเรามีวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ทำดิรออะไรอ่ะ อ่าพวกเราเออทำดิก็ทำรออะไรอ่ะ
I literally don't remember. You're gonna have to help me out a little, Jesse.
ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ อื ม ก็ ทำลาย Wither Storm ไงถ้าได้
Looking for any...
bomb แล้วก็ไปทำลาย Wither Storm เลย
Now, we just need to find a way to get it inside the Witherstorm to blow it up.
เออ หาวิธีเข้าไปใน Wither Storm แล้วระเบิดแม่งเลย อุ้ย Ender ตามมาได้ไงวะ
Oh, oh dear. Oh, I was afraid of this.
โอ้โอ้ โอ้
With the end underwater, the Enderman will try to escape.
บางทีมันอาจจะพยายามหนี ออกมาก็ได้
Maybe we should do it before any more.
มันหนีออกมาได้เหรอลูเบน ระวัง
Of course. Of course.
แน่นอนแน่นอนอ๋อนั่น ไง
To the minecarts, everyone!
รถรางทุกคนที่ไปโอเคแล้วลูเบนน่ะอ๋อเฮ้ยลูเบนมายังโอ เคตามมาอยู่
I've been waiting ages to say that.
นึกว่าไม่ตามมา
To people, I mean.
ฉันรอเวลานี้มานานแล้วที่จะบอกทุกคนอะไรเหรออ๋ออยากจะให้คนขึ้นนะแหมทำเออทำที่เผื่อไว้พร้อมเลยเนาะโอเคพอดีเป๊ะเลยอย่าไม่ได้นัดหมายมันพอดีไปไหมเหมือนรู้ว่าจะมากี่คน <laughs> Enderman มาเพียบเลยงั้นเราต้องไปกันอีกรอบแล้วได้ชิ้นส่วนมาพร้อมไหมนี่ โอ้ เยดอ๋อมันคือ super speed รถราง แต่ถ้าเกิดมันเร็วอย่างนี้ไม่พูดตกรางตายเหรอวะนี่ปิดเอาไว้ถึงไม่ต้องปิดมันก็ตามไม่ทันหรอกผมว่าถึงมันจะ blink ได้แต่รถรางไม่โคตรเร็วเมื่อกี้
Incoming.
เร็วยิ่งกว่ารถไฟฟ้าใต้ดินอู้ ป้าบโอ้ย ชนแม่งแล้วกูเด้งโอ้โหระวังระวังโดนบึ้มนะแม่งวิ่งกันใหญ่ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย นี่เราขึ้นมาตรง Wither Storm แล้วเหรอ
Oh, there you are.
นั่นไงพวก เธออ้าว
So glad you could make it! Ha!
ไหนพวกเธอก็มาได้อ๋อพวกอัศวินทั้งหลายเหล่านี้นี่เองเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็มากัน ครบแล้วนี่ทั้งนั้น
Could have used you earlier. <laughs>
เออพวกคนปลอดภัย
Showing up just in time to hold up the train, huh?
เออพวกเธอมาเพื่อ ร่วมกับเราใช่ไหม อืม
Are you going to help us take on the Wither Storm?
มาช่วยเราจัดการ Wither Storm ใช่ไหม
Help you?
ช่วยเหรอ ไม่เธอได้ช่วยฉันอ่ะแล้วกู
You're gonna help me.
จะช่วยมึงไง
Uh, we've been fighting this entire time.
เราก็สู้กันอยู่เนี่ยตลอดเวลาเลยอ๋อเหรออ๋อนี่สู้อยู่ใช่ไหมได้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 งั้นเดี๋ยวมาช่วยแล้วโอ้โห เต็ม หน้าเมื่อกี้หลบไปแล้วนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะลูคัสมึงเห็นไหมล่ะมันเกิดอะไรขึ้นตัวปีศาจเพียบเลยเนี่ย
Uh, what's going on?
ทำอะไรสัก อย่างหน่อย ไหม
You don't have to worry about the monsters.
ไม่ต้องกังวลเรื่องปีศาจหรอกนะทำไมอ่ะเขาวิ่งไปแล้ววิ่งไปไหนอ่ะอ๋อหนี
They're running away.
Wither Storm อยู่เหรอ
Worry about what they're running away from.
ต้องกังวลเรื่องไอ้ ตัวที่มันหนีมามากกว่านี่ไง
Feel like that got bigger.
มันถึงเวลา Formidi-Bomb
It's Formidabomb time.
yeah
Soren?
โซ เลน
It's him! It's you!
ใช่ใช่ใช่นายจริงด้วยเออเขาใช่อยู่โซเลนมาแล้ว อืมเย่ดูได้ ยิ้ม
Hello, old friend.
อ้าวหวัดดีเพื่อนเก่า ฮ่าฮ่าทุกคนมารวมกันเลย โอ้ ทุกคนอย่ามัวแต่ละที่ความหลังเล่นมันก่อนไหมตอนนี้ทุกคนมาพร้อมแล้วเล่นแม่มเลย Wither Storm
It's time to go.
ถึงเวลาที่เราต้องไป แล้ว
We only get one shot at this.
เรามีแค่โอกาสเดียวเท่านั้น
Remember,
โอเคจำไว้ดี
once the Formidabomb is crafted,
อืมเมื่อฟู
it'll explode in a matter of seconds.
นี้วอดีบอมทำละทำเสร็จ ปุ๊บมันจะระเบิด
It means whoever is doing the crafting
ทันทีอ๋อคือเราทำเสร็จปุ๊บมันบึ้มเลยโอเค
will be in great danger. I was hoping,
หมายความว่าพอสร้างแล้วมันจะอันตรายมาก
well,
ก็หวังว่า
perhaps we could draw straws.
เออบางทีเราควรจะฮะ จะหาว่าใครจะไปเหรอเออ
I think I may have tweaked an ankle here.
กูเองนี่เป็นโอกาสที่ตูจะได้ก้าวขึ้นไปอีก
This is my chance to step up.
ข้างหน้า
Perhaps.
พวกฮีโร่อยู่เฉยๆเดี๋ยวเจสซี่คนจริงไปเองอย่าไปกลัวเจสซี่
I'm going to set off the Formidabomb.
ฉันจะจัดการระเบิด Formidi-Bomb คือสร้างปุ๊บแล้วมันจะบึ้ มปั๊บดังนั้นต้องไปสร้างตอนอยู่ข้างในผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมสร้างไม่ได้อืมโอเคเอามา
That's what I was hoping for. The rest of us will build distractions in its path.
พวกเราทุก คนจะทำการดึงดูดความสนใจมันด้วยอะไรหลายอย่าง
Hopefully it will buy you some time. Should be ashamed of ourselves.
ถูกเว้ยพวกเธอควรจะ รู้สึกละอายใจมั่งให้เจสซี่คนจริงเข้าไปเนี่ย
Jesse, take my armor.
เจสซี่เอากรอบฉัน ไปมันจะช่วยเอาได้
It will help.
Eh, you can take mine.
อ่าจะเอาฉันไปด้วยก็ได้นะ อืม
It's gotten me out of a lot of jams.
มันก็น่าจะมีบ้างอยู่แหละ อ๋อเลยเออแล้วว่าไปเราใส่ชุด Ender อยู่มันค่อยๆกันได้ดีเอาเกาะ มา
I double insist.
อ้าว
I triple insist.
เอาเกาะไหนเหรอ
I
เกาะเองมันของ ผู้ชายอะแม็กนัทเอลิกาเป็น
insist four times.
Quadruple!
ของเกาะผู้หญิงอะก็เอาผู้หญิงมาดีกว่าไหม
Know it all.
Never found that insulting.
เอ อ เอลิกามาเร็ว ขอเกาะเธอ หน่อย
Jesse, you deserve this.
เจสซี่เธอส
What you're doing means we're all gonna die!
มควรแล้ว เริ่มถ้าเกิดไม่ทำเลยก็เราจะตายวู้จะแหกปากทำไมเรารู้แล้ว
Jesse, you're going to have to set down a crafting table out there and make that Formidabomb.
เจสซี่เธอ ต้องไปวางระเบิดเอาไว้ตรงโต๊ะแล้วก็ทำ
Everyone else, grab a buddy and split up.
Formidi-Bomb ทุกคนไป หาเพื่อนฝูง
We need to keep that Wither Storm on track, so build, build, build!
แล้วก็แยกย้ายกันไป เราจะต้องสร้างอะไรที่มันดึงดูดความสนใจ
Jesse,
Wither Storm ได้เจสซี่อย่าลืม
don't forget,
นะเออเออเออ
Super T N T in the middle and gunpowder all around!
Super ที เอ็น ที อยู่ตรงกลาง gunpowder รอบๆได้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 เรียนรู้วิธี craft มาแล้วเคยเล่น Minecraft อยู่ไม่ต้องกลัวนี่เกราะของเอลิกาใช่โอ้นี่ไงสร้างกันนี่เพื่อดูความสนใจไปสร้างไปเราจะวิ่งเข้าไปสู่ Wither Storm อย่างตรงๆจึ๊บงบว้าความเร็วสูงดูล็อกหลบเจสซี่คนจริงอย่าวุชวบว้าล็อกหลบอีกแล้วอะไรอะไร มาแล้ว Wither Storm มันจะเก่งเกิน เจสซี่คนจริงได้ไงก็หวังว่ามันจะได้นะโอเคตั้งแล้วอ๋อจะตั้งตรงนี้ใช่ไหมได้นั่นไงที่ตั้งไว้โดนดูดไปแล้วดึงดูดความสนใจได้แค่นิดเดียว
This works.
มันก็ดึงดูดความสนใจไม่ค่อยได้มากแล้วต้องรีบแล้ว เพื่อนเราสร้างมาเมื่อกี้เอาสร้างใหม่แล้วโอ้โหโคตรไวดีไปสร้างตรงนู้นแล้วเออนั่นแหละแจมแจมแจมโอเคงั้นก็เริ่มเลย ก่อนอื่นก็ super ที เอ็น ที ตรงกลางจากนั้นก็ gunpowder รอบด้านพับ พับพับเออมีแปดอันพอดีใช่ปั๊บชับ ชับ ชับ ชับพอเล่น Minecraft มาแล้วรู้เลยว่าต้องทำไงบ้างเฮ้ยมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวตายก่อนโอเคยึบเรียบร้อยโอ้เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาอะไรอะเอาโดนดูดเหรอเอาไม่ใช่ว่าดูดก่อนเวรกรรมเอ้ยยังไม่ได้ไม่ได้รวมเลยยังไม่ได้ craft เลยหมดโถ่เว้ยเอาดินปืนมาดิ ว่าจะเอาดินปืนมาอีกอันหนึ่งยังไม่พอต้องหาตั้งแปดอันเลยเนี่ยมันกระจายไปทั่วปะโถโว้ยมันจะมาดูเลยตอนนี้เอ้ยลอยไปลอยมาโอ้เห็นแล้วเอา ที เอ็น ที มาดีน
Please don't blow up.
ี่ อย่าเพิ่งระเบิดนะเว้ยระเบิดที่กูหน้าหันเลยนะบอกให้นั่นไงโต๊ะอยู่ตรงนั้น ระวังโอ้โหโดนตบฮีโร่โดนตบเต็มๆไม่ตายหาน่ะเอเลกาดเออเราเอาเกาะเธอมาเธอก็โดนเต็มๆนี่หว่าวุฒขอโทษแต่มันจำเป็นเว้ยเธอจะให้เราเองอ่ะเพราะเราเอาเกาะของเอเลกาดมาไม่ใช่ว่าเธอตายแล้วน่ะเพราะเธอไม่มีเกาะแล้วน่ะช่วยไม่ได้ต้องมาตั้งใหม่อีกแล้วปะโถยสร้าง craft มาตั้งแต่ตอนที่ลอยแหละกูเจสซี่คนจริงแม้แต่ลอยอยู่บนฟ้ากูก็ craft ของได้ ตูไม่ใช่คนกากเหมือน Bankgarmo ที่มันเคยเล่น Minecraft ไม่เป็นเดี๋ยววางเร็วๆสิเฮ้ยเออนี่ไว้มันถูกต้องหน่อยโอเคปั๊บ ปั๊บได้แล้วได้แล้วโอเคได้แล้วลอยมาบัง หมูฟอร์มีแต่ว่ามันระเบิดใส่หน้ากูกูตายไหมเนี่ยยัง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 ไม่ระเบิดโอเคอ๋อรวมเป็นอันนี้รวมเป็นโต๊ะระเบิดเทพนี่ตัว F มาแล้วอืม เอาไปซะ bitch eat this shit
This!
แดกไประเบิดกูโอ้มีคนโอ้ดึงมาดึงมาโอ้เขาคนเขาคนเขาว่าอยู่ว่ากูจะออกจากตรงนี้ยังไงโดนระเบิดด้วยดึงเร็วเดี๋ยวกูโดนด้วยดึงเร็วเร็วเดี๋ยวกูโดนด้วยดึง มันแอแดกไปซะโอ้ตูม ภารกิจเสร็จสิ้นตายใช่ไหมถ้าเกิดไม่ตายที่เราทำไงวะเนี่ยเออว่ะผมลืมคิดเลย เราคิดว่าโฟมิดีบอมต้องฆ่ามันได้ถ้าเกิดฆ่าไม่ได้ทำไงเอาตายเหรอ ตายใช่ไหมเออดีดีดีทุกคนกำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมโอ้โหเป็นซากเลยเจอฟอร์มิดีบอมเข้าไป โคตรโหด เละเป็นโจก
Is that it?
อืม ฮะ
Is it over?
จบแล้วเหรอเดี๋ยว
I can't believe it's
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย
actually dead.
มันตายจริงนั่นสิระเบิดนั้นมันก็เท่ไหมเนี่ยโหไฟนี่ไหม้ ป่าหายไปอยู่
You did it, Jesse! You actually did it!
เจสซี่เธอ ทำได้เธอทำได้เอาแน่นอนดิเจสซี่คนจริงเว้ย
Handled like a champ.
อ้อทำอย่างกับแชมป์เลยนะมึงช่วยอะไรบ้าง เนี่ยถามจริง
I know it wasn't easy, but...
เออ
About time we got a real win.
อืมใช่กู ทำได้
I did do it, didn't I?
เห็นไหมฉันทำได้บอกแล้วทำได้เจสซี่คนจริงเว้ยเข้าใจป่ะเนี่ย ไงรูเบน ดูยิ้มดู ยิ้ม
Mm, thanks, buddy.
ขอบคุณเพื่อนเอ๋ย
Hey, not to put a damper on the party, but
เออไม่ได้ ทำลายปาร์ตี้เลยนะแต่ว่ามีใครเห็นโซเลนและอากาศไหมเออโซเลนไม่อากาศโดนตบเต็มๆอ่ะไม่ใช่ตายเพราะเราเอากรอบมา
anyone seen Soren or Ellegaard?
ตายเลยเหรอ
Oh no!
ชิปหายแล้วไปเอาเกราะคุณเธอเข้ามา โดนตบเต็มๆทำไมฟลุกอย่างนี้ว่าคน อื่นไม่โดน
You fought valiantly, my
แต่คนที่เราเอาเกราะมาดันโดนเธอ สู้ได้ดีมากแล้ว
You and I both know
เธอก็รู้ กับฉันก็รู้การต่อสู้
my fight
ของฉันมันจบแล้วอ้าว
is over.
Nonsense. Stuff and nonsense.
ยุ่งนะไม่ใช่เลยเรื่องนั้นมัน บ้าชัด
Save your strength, Ellegaard. We'll take care of this.
ก็เก็บพลังของเธอไว้เอเลกา ดฉันจะดูแลเธอพวกเราจะดูแลเธอเอง
We'll take care of you.
Oh,
ไหวปะเนี่ยคงไม่ตายนะเจสซี่ค่ะหนูคนจริงค่ะเอเลกาค่ะ
Jesse. Ellegaard.
เกราะของฉัน
My armor
มันเข้ากับเธอนะ
really suits you, Jesse.
อืมฉันอยากให้เธอเก็บไว้ จะตายเนี่ยอย่าพูดเป็นตายดิคะ
I want you to Okay?
นี่ฉันจะตายจริงเหรอคะ
It's
เออ ฉันก็คงจะไม่ช่วย
certainly not going to be
อะไรฉัน ได้อีกเราไปแล้วเออเออเดี๋ยวนะ
much use to me now.
Don't say such things.
เอออย่าตายนะคะอย่าเพิ่งตายค่ะใจเย็นคุณเหมือนจะตายเลย
Please, don't die, Ellegaard.
เออได้โปรดอย่าตายนะเอลิกาดได้ โปรด
Please, just
เออ ทนอีกนิด
hang on a little longer.
นึงได้ไหม
I'm trying, Jesse, but
ฉันพยายามแล้วเจสซี่ แต่
a little
นิดนึง
is all I've got.
ที่เหลือฉันมันจะหมดแล้ว
Well, Soren,
เวรกรรม งั้นโซเลน
at least I
อย่างน้อย ฉัน
finally got to be a real hero, right?
ฉันก็ได้เป็นฮีโร่ใช่ไหมเออตอนแรกโดนเกเบรียลด่าว่าไม่ใช่ฮีโร่ ตอนนี้ก็เลยตายเป็นฮีโร่เลยกรรม ตายยังไม่ตายนี่คนประชาชนป่ะเอ้าใครอ่ะ อ๋อประชาชนที่โดนดูดเข้าไปใช่ไหมก็กลับออกมาได้
All those people.
ผู้คนพวกนั้น เขามีชีวิต
They're alive. The Witherstorm didn't kill them.
วิเทอร์ส ตอร์ไม่ได้ฆ่าใครเลยเออ
Jesse,
เจสซี่คนพวกนั้น
those people.
เธอต้องไป
You have to help them.
ช่วยเขาด้วยทุกคนเข้าใจไหม
All of them. Make sure they get out.
เอ่อ ให้ชัวร์นะว่าเขาจะออกไปได้เอ
Don't leave anybody behind.
อ เออ
Promise me.
ฉันจะช่วยเขาเองฉันสัญญาไม่ได้ฉันจะไม่ทิ้งเธอ จังหวะนี้ถ้าเกิดเธอจะไปแล้วก็สิ่งที่ทำให้เธอพึงพอใจได้ก่อนที่เธอจะไปก็ โอเคฉันจะช่วยเขาเอง
Of course I'll save them.
แน่นอนฉันช่วยเขาเอง
Every one of them.
ทุกคนเลย
We're the good guys, right?
แล้วเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
That's what we do.
นั่นคือสิ่งที่เราทำถึงแม้ฉันจะแกร่งไปบ้าง แต่ก็ใช่ว่าจะเลวร้ายอะไร ตายจริงเหรอผมไม่นึกว่าจะมีคนตายในเรื่องนี้ได้เนี่ยโหตายจริงเหรอเนี่ย เวรกรรม เรียบร้อยผมนะ อาร์ ไอ พี เอลิกาครับผมนะ
Come on, Reuben.
บายเฮรูเบน
We've got a job to do.
เรายังคงมีงานต้องทำอยู่ ผู้คนนี้เดินซึมกันมาเชีย น่าจะมี
You guys help the survivors.
ผู้นายไปช่วยคนที่เหลือรอดอยู่
I need to make sure we find the people who might be trapped.
อืมฉันต้องไปดูหน่อยว่ามีคนติดอยู่ในนั้นอยู่ไหม โอเค ก็ต้องมีไอ้ผ้าพันคอที่ดูดโดนดูดไปครั้งแรกยังอยู่ป่ะผมจำได้นะมีคนที่ใส่ผ้าพันคอตอนแรกอะ โดนดูดเข้าไปด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างผู้รอดชีวิต
You're going to be okay!
เธอต้องโอ เคฉันสัญญาลุกขึ้นมาแล้วเดินออกไปอ๋อขอบคุณมากเลยนะอีหนูใช่เจสซี่คนจริงบอกแล้ว
I promise.
ใครนอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
Don't worry.
ไม่ต้องกังวลนะ
It's all over now.
มันจบแล้วเพื่อนของ
My friends are going to help you.
ฉันจะช่วยเธอเอง
I hope you're right.
เออก็หวังว่าเธอจะใช่นะขอบคุณนอนเพลอทำไมเนี่ยเดี๋ยวไปปลุกเคลียร์ตัวก่อนเผื่อใครยังอยู่ อื
No!
ม
The command block!
ฮะ มีตัวบล็อกเป็นไปไม่ได้นะฮะ
That's impossible! I don't understand.
ไม่เข้าใจเลย
Soren said the Formidabomb would destroy it, but it looks
ฮะ โซเลนบอกว่า Formidable ต้องปิดไว้นี่ไอ้ต้องทำลายได้นี่แล้วทำไมกันอ๋อไอ้นี้มันยังล็อกอยู่เหรอ
fine! What the?
เกิดอะไรขึ้น
Guys!
ฮะ การรวมทุกคนโดนโดนเดินมันดูดกูแหละแอลไม่ไม่เจสซี่คนจริงใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยจะโดนดูดจะโดนเข้าไปปัดซบเอ้ยเดี๋ยวนะ
No! No!
โดนไม่ไหวแล้วเจสซี่คนจริงบอกก็โดนดูดตายได้เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้เดี๋ยวโอ้ดึงมาอ๋อนั่นไงนั่นไงภาพหัวนึกแล้วนึกแล้วว่าเธอต้องมาโหทำไมทำไมหน้าตายอย่างนั้นทำไมมันซีดเซียวขนาดนั้นวะเนี่ย มันหมดพลังยัง แต่
But I thought you were dead!
ฉันคิดเธอว่าตายไปแล้วเธอฉันเห็น
I saw you!
เธอ
What?
เออเกิดอะไรขึ้นที่นี่ทำไมหน้าซีดจังวะขาวจั๊วเลย
Explain everything! Just not right now!
ฉันจะอธิบายก่อนตอนนี้แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อย่าอธิบายไม่ได้อธิบายทีหลัง มันยังไม่ตายว่ะท่านแล้วเราทำไงกันวะเนี่ย ระเบิดเราก็ใช้ไปแล้วมีแค่อันเดียวด้วย แล้วจะสู้ยังไงถ้าเกิดมันไม่ตายทีเดียวมันเหลือหัวเดียวว่ะ เออตอนแรกมีหลายหัวตอนนี้มันเหลือหัวเดียว หรือว่ามันไม่เป็นอะไรเลย โอ้ไม่ใช่ไม่เป็นไรเลยมันกลับมาเหมือนเดิมเบ๊ะ และที่เราทำมาทั้งหมดนี่คืออะไรหาระเบิดแทบตาย
We've got to get out of here!
เถอะเว้ยเราต้องหนีกันแล้วอ้าวแล้วเดี๋ยวหน้าซีดทำอะไรอยู่หน้าซีด
Petra!
เปตรา
Go!
ทำไมซีดอย่างนั้นน่ะเป็นไร ไม่ซีดจังวะ
Who's Petra?
ใครคือเปตราหา เสียความทรงจำเหรอ จำตัวเองไม่ได้เหรอถึงว่าทำไมหน้าซีดเสียความทรงจำโอ้โหจบเลยผมนะ ตอนต่อไปนะ Minecraft Story Mode
Next time on Minecraft Story Mode.
อืมตามนั้น เราต้องพาเปตาหนีแล้ว ขี่ม้าด้วย
Faced with a devastating defeat,
อืมได้พบกับความพ่ายแพ้
our heroes will have to search deep within themselves
ฮีโร่ ของเรา ต้องหาตัวเองลึกเข้าไปให้เจอ
in order to rise above tragedy,
เกเบรียล ก็เริ่มป่วยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ตายเหรอ
heal broken friendships,
นี่จะค่อยๆตายทีละคนเหรอ ต้องมารื้อฟื้นกับมิตรภาพที่หักพัง
untangle bitter rivalries,
แล้วก็ต้องเจอกับตัวร้ายที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆไอ้นี่มาแยะ
and find the strength
และต้องหา
to make one last stand against the storm.
พลัง เพื่อที่จะ ยืนหยัดครั้งสุดท้ายต่อไอ้สตอมตัวนี้ มอ โอเคครับผมจบแล้วสำหรับ chapter สามใช่ไหม มอเฮ้ยนี่เรื่องน่าสนใจครับผมไม่นึกว่าตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องแบบแนวเด็กๆดูได้ไงแต่ว่ามันเริ่มจะออกดราม่ามีคนตายเหมือนกันเว้ย เออเว้ยตอนแรกผมนึกว่าจะไม่มีใครตายเลยนะมันเป็นอะไรที่น่ารักๆก็ผ่านไปแบบฉลุยสบายๆที่ไหนได้มีคนตายเอเลกาตายแล้วผมและตายเพราะว่าผมเอากรอบของเธอมาใส่ด้วย ก็จะทำไงมันให้เลือกสองตัวใช่ไหมผมเชื่อแหละถ้าเกิดผมเลือกขออีกคนมาคนนั้นก็ต้องตายผมเลือกกรอบคนไหนมาคนนั้นต้องตายแน่นอน แต่ผมเลือกของเอเลกามาก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นผู้หญิงด้วยกันมันเกราะมันเข้ากันได้ เวรกรรมเอเลกาเลยตายเลยลูกนี้เลือกตัวผู้ชายดีกว่าเอเลกาได้อยู่จะได้สร้างฮาเร็มผู้หญิงทุยโอเคครับผมก็มี choice ให้บอกอยู่นะว่าผมเลือกอะไรไปบ้าง มีผมเลือกอันที่คนเขาไม่ค่อยเลือกกันนี่หลายอันอยู่นะอย่างอันแรกเนี่ยไปเอาสร้อยหรือไปเอาเพื่อนผมไปเอาสร้อยใช่หลายคนก็อยู่ในกล่องคอมเมนต์ก็บอกเลยเฮ้ยพี่มึงแรงน้ำใจไม่รักเพื่อน ผมบอกก่อนเลยว่าที่เรามาที่นี่เนี่ยเพื่อจะเสี่ยงตายเพื่อที่จะทำภารกิจเพื่อช่วยชีวิตโลกเว้ยดังนั้นสร้อยเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้เราทำภารกิจช่วยโลกได้ ดังนั้นถ้าให้เลือกเพื่อนหรือสร้อยที่จะช่วยโลก ผมเลือกโลกก่อน ไม่รู้นะมันแล้วแต่คนบางคนก็บอกพี่แรงใจเพื่อนไม่รักเพื่อนเหรอรักเพื่อนกับรักโลกนี่คนละอย่างกันนะท่านนะท่านต้องคิดกันแยกแยะกันนิดนึงผมเลือกว่าภารกิจที่เราอุตส่าห์ทำมาและหลายคนตายไปหลายคนที่หายสาบสูญไปหรือตายล้มตายไปในช่วงที่เรากำลังมาทำภารกิจนี้ ถ้าเกิดเราเสียอันนี้ไปแล้วทำภารกิจไม่ได้นี่ทุกอย่างที่เสียไปสูญเปล่านะผมต้องไม่ให้อะไรที่เราสูญเสียไปแล้วอ่ะต้องเสียไปอย่างไร้ค่าดังนั้นผมจะยึดถือถึงภารกิจที่อยู่ตรงหน้าให้สำคัญที่สุด ดังนั้นก็แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นการใจร้ายกับเพื่อนของเราแต่ว่า นั่นคือวิธีการของผมเพื่อภารกิจที่จะสำเร็จ จำเป็นต้องมีการเสียสละ นี่คือความคิดของผมคิดว่าความคิดอย่างเงี้ยที่จะเป็นผู้นำได้ไหมท่านโอ้โห แล้วแต่คนคิดแล้วกันเอางี้ดีกว่า คุณตามลูคัสไปตลอดจนจบทางไหมหรือว่าคุณนำไปเองผมและก็คนอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นำไปเองโดยที่ไม่ให้ลูคัสตอนนั้นลูคัสอยากจะนำใช่ไหมแต่ผมเลือกที่จะนำเองเพราะตอนนั้นลูคัสยังทำตัวมีปัญหาอยู่บ่นนู่นบ่นนี่แล้วสักพักก็หุนหันบอกว่าตัวเองจะนำเองผมกลัวว่าลูคัสเนี่ยจะนำเราไปสู่เส้นทางที่แย่ๆเพราะว่าเขาอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่จะไม่เป็นตัวของตัวเองดังนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะนำไปเอง เพราะว่าผมจิตใจแน่นิ่งอยู่แล้วแต่ลูคัสยังแปรปรวนอยู่เรามารู้ทีหลังว่าเขากังวลเรื่องเกเบรียลก็โอเคเคลียร์กันไป และอันสุดท้าย คุณได้ high five ลูเบนไหมฮะ high five ลูเบน คือเลือกที่จะตบมือกับลูเบนเนี่ยเหรอมันเลือกตอนไหนผมยังไม่รู้เลยแต่ผมกับอีกหกสิบกว่าคนก็ไม่ได้ high five นะ ไม่ high five แล้วมันแย่อย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับ episode สาม The Last Place You Look ผมจำไม่ได้นะว่า Minecraft Story Mode นี้มันมีกี่ episode กันแน่มีสี่หรือห้า episode ป่ะ ก็โอเคครับผมหลังจากคือผมต้องยอมรับก่อนว่าเนื้อเรื่องที่ผมรู้อ่ะไม่ค่อยตัดต่อไม่ค่อยจะติดต่อกันเลยเพราะว่าผมเล่น chapter หนึ่งกับสองไปเมื่อหลายเดือนเกือบปีที่แล้วแล้วก็มาเล่นอันนี้ใหม่ก็เลยทำให้ลืมเนื้อเรื่องไปหลายๆอย่างก็เลยอาจจะ ตัดสินใจผิดพลาดไปในบางจุดครับผมอันนี้ต้องยอมรับเลย แต่ว่าก็ได้มารื้อฟื้นอะไรบางอย่างแล้วพอมากลับมาลองเล่นดูแล้วตอนตอน chapter หนึ่งกับสองบอกตามตรงนะผมไม่ได้ปลื้มในเรื่องเท่าไหร่นะเพราะว่ามันดูยังไม่ค่อยมีอะไรไงแต่เพราะว่าพอตอนที่ chapter สามเนี่ยมันมีคนตายขึ้นมาแล้วมันก็เนื้อเรื่องมันเริ่มแบบทึกขึ้นเรื่อยๆผมว่าเออมันน่าสนุกนะ ดูสนุกกว่า chapter หนึ่งกับสองเยอะเลยอ่ะเออพอเป็น chapter สามแล้วมันต้องไปมีปัญหากับคนในเพื่อนแล้วก็ต้องแก้ปัญหาต่างๆได้ฮีโร่ครบแล้วต้องมาบวกกับปีศาจเนี่ยมีครบนะทั้งความมันและความดราม่า แจ่มอ่ะ chapter สามแจ่มต้องมารอติดตามต่อ chapter ที่สี่ผมนะว่าจะมีในเรื่องประมาณไหนอีกมันมีห้า chapter ใช่ไหม นี่ไงห้า chapter หรือหก หก chap เดะ เจ็ด chap แปด chap มันมีแปด chapter เหรอ เฮ้ย แต่เราใกล้จะฆ่าปีศาจได้ตั้งแต่ chapter สามนะ ต่อไปเป็น chapter สี่ผมนะทุกท่านก็รอดูกันได้เลยโอเคงั้นผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะถ้าใครอยากดู part ต่อไปไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อสำหรับวันนี้ก็จบ chapter สามไว้เจอกันใหม่ใน chapter สี่คราวหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ